คนขึ้นนะ ไป เอาโทรศัพท์มากันเหมือนเช็คพิกัดใกล้
เปิ่นเช็คให้แล้ว
บ่ใช่เหมือนเช็คพิกัดใกล้สนามบิน ฮะเออบ่ปีปีเช็คพิกัดแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงว่ามันใกล้ เออ อยู่ไหนหัวก้อย หัวก้อยมันอยู่ไหน
ก้อยเจอหาง
ว่ามันใกล้สนามบินกับใกล้เหรอ หมอนั่นตัวใด หมอหยังราชมงคลตัวใด ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North นะครับผม ครับวันนี้ อ่ามาอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับผมจังหวัดน่านนะครับ อ่าจังหวัดน่านมาขายหอพักนะครับหอพักอ่าด้านหน้านี่เลยนะครับหอพักด้านหน้านี่เลยนะครับ โอเค ครับ ตั้งอยู่ที่อ่า บ้านหัวเวียงเหนือนะครับผม ตั้งอยู่ที่หัวเวียงเหนือนะครับ อ่าใกล้สนามบินน่านนะครับ แล้วก็
โรงพยาบาลน่าน
อ่าใกล้โรงพยาบาลน่านนะครับ ใกล้สนามบินน่านเพียงอ่า เพียง สองจุดห้า กิโลเมตรต่ออันนะครับหอพักนี่นะครับผม อ่าพื้นที่ทั้งหมดก็แปดสิบแปด ตารางวานะครับผม อ่ามีทั้งหมดอยู่ อ่าเก้าห้องนะครับผมอ่า อ่าทั้งเก้าห้องนี่ก็มีอ่าคนเช่าอยู่เต็มหมดเลยนะครับผมส่วนมากจะเป็นนักศึกษานะครับผมนักศึกษาอ่าของมอเทคโนนะครับมอเทคโนมอราชมงคลจังหวัดน่านเนี่ยครับผม อ่า จะ ห่างจากมอราชมงคลจังหวัดน่านเพียงอ่าสองกิโลเมตรต่ออันนะครับผมด้านหน้านี่นะครับผม อ่า ขายราคาถูกนะครับขายอยู่ตีเปิ่นขายอยู่ตีทั้งหมดนี่ อ่าขายสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับผมสำหรับหอพักนะครับ อ่า หอพักนี่นะครับผมใกล้ทุกอย่างเลยนะครับใกล้สนามบินน่านใกล้ อ่ามหาวิทยาลัยเทคโนน่านนะครับ ใกล้โรงพยาบาลน่านนะครับ มีทั้งหมดอยู่เก้าห้องนะครับ อ่ารายได้ต่อเดือนหักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ที่อ่าประมาณสองหมื่นอัปนะครับผมอันนี้หักค่าใช้จ่ายหมดละนะครับผม ครับ นะครับผม นี่ก็จะเป็น อ่า ด้านหน้านี่ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศ อ่า เรามาพ้อออฟฟิศให้ก่อนนะครับ ออฟฟิศนี่ก็ถ้าซื้อไปนี่ก็ อ่า จะมีห้องให้เช่าอยู่นะครับผม อ่า มีห้องให้เช่าอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นสำนักงานนะครับ สำนักงานของ ของหอพักนะครับ อ่า ถ้าไผติดต่อห้องพักก็มา อ่า ห้องนี้ได้นะครับผม แล้วก็จะมีห้องนอนนะครับ ห้องนอน อ่า ไว้ให้ อ่า คน คนมาเฝ้าได้นะครับ สำหรับเจ้าของนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นห้องพักนะครับ อ่า ห้อง ห้องออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศแล้วก็จะมีห้องนอนในตัวนะครับผม นะครับ ราคาถูกนะครับผม ราคาถูกมากนะครับผม อ่า เป็น ขายหอพักอยู่ที่บ้านหัวเวียงเหนือนะครับ จังหวัดน่านนะครับผม อ่า อยู่ในเขตอำเภอเมือง ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลน่านนะครับ ใกล้สนามบินน่านนะครับ อ่า ใกล้โรงพยาบาลน่านนะครับ นะครับ มีทั้งหมดเก้าห้องนะครับ อ่า คุณครูเป็นเจ้าของเปิ่นเนี่ยจะปล่อย อ่า อยู่ในราคาสี่ล้านห้าแสนบาทถ้วนนะครับผม อ่า หอพักนี่เต็มทุกห้องนะครับ เต็มทุกห้อง อ่า ครับ ซื้อแล้วก็ สามารถ เข้าดำเนินกิจการต่อได้เลยนะครับ อ่า เข้าไปแล้วก็ ก็คือว่า ได้ รับทรัพย์ไปเลยนะครับผม มีทั้งหมดเก้าห้องนะครับผม พื้นที่ทั้งหมดแปดสิบแปดตารางวานะครับ อ่า เป็นหอพักขนาดเล็กนะครับผม อ่า นะครับ ทั้งหมดเก้าห้องนะครับ อ่า เปิ่นปล่อยอยู่ที่ราคาอยู่ที่ อ่า ต่อห้องก็พันห้านะครับ พันห้าต่อห้องนะครับผม อ่า ส่วนมากจะเป็นนักศึกษา อ่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลน่านนะครับผม นะครับ ครับ ใครที่เข้ามาทักทายกันได้นะครับผม นะครับ วันนี้ปามาอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับผม อ่า มีที่จอดรถนะครับ อ่า จอดรถก็จะมีจอดรถจักรยานยนต์นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นด้านหน้าหอพักนะครับผม เข้าออกสบายนะครับ นะครับ ครับ นี่จะเป็นหอพักนะครับ ครับ ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมใครเป็นใครเป็นเจ้าของธุรกิจหอพักนะครับผม อ่าที่จังหวัดน่านนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองน่านนะครับผม ครับ ติดต่อมาได้นะครับผม ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับออฟฟิศ จะเป็นห้องใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะนี่จะเป็นห้องนอนนะครับอ่าสำหรับ สำหรับอ่าคนดูแลหอพักนะครับ อ่าจะมีสองชั้นนะครับชั้นบนชั้นลุ่มนะครับผม อ่าชั้นบนชั้นลุ่มนะครับ ขายทั้งหมดสี่ล้านห้าแสนบาทนะครับผมสำหรับหอพักนี่นะ อ่าสี่ล้านห้าแสนบาท อ่าอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับอยู่เขตอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ อ่าลูกค้าเข้าเต็มหมดเลยนะครับทุกห้องนะครับ อ่ามีห้องอ่า ห้องแอร์สองห้องนะครับนอกนั้นเป็นห้องพัดพัดลมเลยนะครับ ห้องเฟอร์นิเจอร์นะครับอ่า ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ขอ ปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าลงในคลิปต่อไปนะครับผม ฝากติด